ไอ้หวาอยู่ไหนวะช่วงพักเฮ้ยเราโหวตอะไรกันอะมีอะไรบ้างอะเออกูไม่ได้โหวตเลยอะเอออันนี้ทำไมเขาไม่มีโหวตกันเนาะหรือว่ากูยังไม่โหลดเฉยๆอ๋อเหรอโอเคอันไหนเยอะก็เอานั้นแหละ
เขาโหวตกันแล้ว เออไม่เห็นเราเหรอ
ฮัลโหล อะไรนะไหน
ไม่เห็นเราเหรอ
อยู่ไหน
เราสไลด์อยู่ข้างๆเธอเนี่ย
ยี่หวาแล้วกูสไลด์บ้างเดี๋ยวนะอ้าว
<laughs> นี่นี่เราเกิดที่เดียวกัน
เอออุ๊ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
คนนอนแอะว่ะนอนแผ่ร้องแอะ
เกลียดมากเออตรงนี้ตัน
ว้าวเราอยู่ในเมืองอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
one go
แล้วมันจะเกิดตรงไหนวะ
oh my god oh my god
ไหนอะทำไมกูไม่เห็นสายฟ้าว้ายกูใครบอกไม่เห็น
เฮ้ยยามมันนะอืม
อย่าเด้อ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 
แต่เด้อแต่เด้อ
อุ้ยอุ้ยมันจะตามบ้านมันจะตามบ้านอุ้ยทำไมเข้ากำแพงไม่ได้อะมันว้าว
โอเค
my god
อ๋อมันนี้อัดอยู่ปะ
อัดอยู่เดี๋ยวกูคอยเช็คว่าเจออะไรเนี่ยยานเอเลี่ยนเหรอ
เออ สี่นาทีได้ไหมปะเดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวกูไปแล้วนะ
โอเค
เฮ้เธอโอ้โอ้ยตัวอะไรอ่ะโอ้ตัวอะไรอ่ะ
อุ้ย
ท่อน้ำเหรอ
เจอยานเอเลี่ยนเจอยานเอเลี่ยนว้ายว้ายช่วยด้วยเฮ้ยกูเดินติดกำแพง
โหโคตรน่ากลัว
ว้ายว้าย เออ
ที่ไหน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
วุ่นวายแท้
ทีมทางตันชีวิตทางตันไปบ้าไปบ้าลองขึ้นตึกดูเผื่อชีวิตจะดีว้าวไม่ไปแล้วว้ายกูเจออะไรเนี่ยหม้อแปลงเหรอไอ้วะไอ้วะอยู่ไหน
อยู่ที่เกิด
ไอ้วะว้ายน่ากลัวใช่ไหมชีวิตสปริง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 ว้ายนี่ก็ยาวเหมือนกัน
อ๋อมันคือสโอ้น้องอันโลโลเออนั่น
ไอ้
ไหนอ่ะโอ้ยเราเกิดที่ใหม่
เออ นี่กูเกิดที่ไหนอ่ะกูเกิดที่เดิมป่ะไม่ดิไม่ที่เดิมอ่ะหมาหมา
เราเกิดที่ไหนเราเกิดที่ไหนไม่รู้
เกือบตาย
<laughs> โอ้ย
เดี๋ยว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 ออกหมาอยู่ปะหมายังอยู่ปะเนี่ยเช็ค
ฮะ
แล้วหมายังอยู่มึงออกไม่ได้หมามันดักประตูโอ้ถีบถีบหัวเพื่อนตายเลยโอ้ยมันดักประตูเลยอะอะไรวะเดี๋ยวกูจะออกไปแบบไม่ออกดีกว่า ไปแบบสไลด์ ว้ายไม่เอาไม่เอา
เว ฟ อู้อู้อู้อ๋อ
กลัวว่ะยี่เสียงโคตรน่ากลัวเลย
ทางที่จะไปมา เฮ้ยเธอตรงนี้มันสงบมากอ่ะอู้ไม่สงบแล้วไม่สงบแล้วอย่าพูดอย่าพูด
หลอกตรงนี้ไม่ใช่เหรอโอ้เสียดายว่ะ
เฮ้ย ปิงสปริงสปริง Oh my god oh my god oh my god oh my god
ประตูอ่ะเปิด ได้ปะ อุ๊ยเฮ้เสร็จกูอ่ะประตูหลังนี่แหละ หว่าปะ
อะไรคือแฮโอ้เสียงม้าไหนอ๋อ
หว่าปะ หว่าปะหว่าปะหว่าปะเออใช่ว่ะ
เอ้าหายอ๋ออยู่นี่
ไอ้หว่ากูไม่ได้ละ
หนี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  Oh my god Oh my god Oh my god
บอกกูช้าไปวะ
ตาย <laughs>
เฮ้ยเพิ่งสังเกต มี snowball ด้วยมึงเราขว้างหิมะใส่นี้ได้ปะผีอะ
ฮะ
ขว้างหิมะใส่ผีได้ปะ
มีด้วยเหรอ
มีปะเราขว้าง
ได้เหรอยังไงอ่ะ
ทำไมอะสนเอาหายเออชีวิต เออ
อุ๊ยแต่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 ว่าลามา
อะไรวะเนี่ย ไม่รู้กูออกไม่ได้ค่อยเดินโอเค ไม่ออกแล้วไม่ออกแหละ ยังไม่โคตรน่ากลัวเลยข้างนอก ออกตรงเนี้ย หลอกได้ปะ ฮีฮีฮีออกประตูหลังนั่นแหละ
ตลกอ่ะ
เฮ้ยกูโดนสปริงตามล่าวะอยู่ไหน
ฮะ
สปริง
เราเห็นเธอเราอยู่ข้างบนเราอยู่ข้างบน
มันโดดดึง อยู่ตรงเนี้ย
อุ้ย
เอ้ยอ่ากลับมาแล้ว
พี่น้อง
ที่ไหนอีกเนี่ย กูเกิดตรงไหนอีกเนี่ย วะ
เราอยู่ข้างบนน่ะมันเป็นที่เกิดข้างบนน่ะ
กูกู
อุ๊ยเสียงโคตรน่ากลัว
กู ตายแล้วโอ้ my god กูก็ยืนนิ่งโง่ตั้งนาน
เออเออ
เออตายแล้วสมใจเลยไหมล่ะ
ไม่กล้าลงอ่ะ
เฮ้ยทำไมกูตายบ่อยจังอ่ะมึงกูตายไปสามเก้ารอบแล้วนะ
จริง นะ อุ้ยเยอะมาก
กูยอมไม่ได้
โอ้
เอ้ยอุ้ยโคตร
อ่าไปดีกว่าไปดีกว่าจังหวะนี้แหละหนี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 ว้าว
แบบเตะประตูได้อะ มาทำไม โทษทีพอดีเบรกไม่อยู่ เข้าประตูนี้ได้ปะ ไอ้หว่าไอ้หว่ามึงเบรกอยู่ป่ะเวลาวิ่งอ่ะบางทีแม่งเบรกไม่อยู่อ่ะ ไอ้หว่า
อยู่นะเด็กอยู่นะ
นี่กูเบรกไม่อยู่อ่ะแบบแม่งวิ่ง
จริงเหรอ
เร็วเกินเออเบรกไม่อยู่แบบปุ๊บ
<laughs>
แล้ว
อุ้ยตายไหม
ว้าว
โอ้ my god หัวใจจะวายโอ้ my god ตาย
ไอ้หว่า
เอ้ย
ว้าวเอเลี่ยนมา
หัวเราะจนปวดท้องเลยอ่ะ
วิสามสอง หนึ่ง
หนึ่งเอ้ย
จะรอดก็ไม่รอด มั้งรอดไม่รอดไม่รู้ อยากชนะบ้างอ่ะเออบางครั้งบางครั้งก็อยากชนะบ้าง
ไหม
อุ้ยที่ไหนอะ อุ้ยสวยอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแป๊บหนึ่งอุ้ยอันนี้อันนี้ทึ่งแป๊บอุ้ยนี่สวยอะ แบบอุ้ยเจมส์เบาๆหน่อย อุ้ยแมปสวยอะ My God วู้หลอด ผีหลอดมา ออกไม่ได้ออกไม่ได้ ไปครับไปครับสวีสวีเก๊ก สวีเก๊ก อะไรวะเนี่ย เอ้ยแบบสวยว่ะอาบน้ำพุแช่น้ำแร่ ใช่ปะ ตำตื้อดึง กดตรงนั้นตรงนั้นเออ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 อ้าวเฮ้ยอัพเบลมาดีครับเบลสี่แล้ว เฮ้ยผมวิ่งไม่ได้ครับเอ๊ะอะไร ไม่กดทำไมล่ะ อยู่พิดสบาย ไปแล้วครับจังหวะนี้ โอ้ยโอ้ยโคตรเท่อะครับโทษอุ้ยตรงนี้ตายเป็นเบื่อเลยไปว้ายโคตรน่ากลัวเลยตรงนั้นทางนี้ดีกว่าปลอดภัยกว่า โอ้ยวิว ไปตรงนู้นไปตรงนู้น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  นี่เอ้ยอะโจ๋ยอะเขา เกมอะไรวะเนี่ย ปลอดภัยบอกเลยตรงนี้โคตรสงบสุข ถ้าเรากระโดดลงไปเราจะตายอุ้ยอุ้ยตรงนี้มีทางลงทางนี้นะ ไปดีครับรออะไร ช่วยเก๊กวี ลงบันไดยังเท่ บอกเลยถ้าเราลงไปเราจะตายปะ ไม่ลองไม่รู้ไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกว่ามันไม่ทำไมทำไมเกมนี้มันไม่มีแบบว่าดูดิเป็นสเควเก๊กวิว โอ้ ว้าย เดี๋ยวนั้นมันมันเข้ามาไม่ได้ใช่ปะโอ้ยแล้ว เข้ามาไม่ได้ เข้าไปได้แต่ เฮ้ยแต่อยากกลับไปตรงเมื่อกี้เนี้ยเมื่อกี้เราเดินไปทางไหนวะ เมื่อกี้นี่มันสวยอะทางนู้นปะ ก็ใช่ไปครับสเวเกกว้ายสไลด์ขึ้นบันได <laughs> สไลด์ขึ้นบันได แหวว แหวว โคตรเท่อะโคตรจ้าบ ใครจะจ้าบเท่าเราแล้วอะทางนี้ปะ เฮ้ยอ่ะอ้าว อ้าว อ้าว เสร็จแล้วเหรออยากจะได้เนี้ย ไม่มีใครอยากได้นี่เลยเหรอ โอ้เลยวะ โอ้ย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 เพลงอะไรเนี่ย จะเป็นหลังเอ๊ะ ชอบเอ๊ะว่ะกับสไลด์อ่ะโคตรเจ๋งเลยมันสไลด์โคตรเท่เลยว่ะแบบ วี มเอา วิวเอาใหม่ วี จังจ้าบ โคตรเท่ โดยเฉพาะสไลด์ขึ้นบันไดเท่จัด วิ เทรดหุ้นเหรอวิเจ๋งว่ะอันนี้เทรดหุ้นได้ด้วยเราทำได้ปะ อุ้ย ไว้มาแล้ว โอ้โอ้โอ้หัวหมุนโอ้ใจเย็นโอเค ว้าว นี่ผมอยู่ที่ไหนครับเนี่ย ไปนะสไลด์อุ้ยตึงๆบอกเลยห้าสี่สามเกิดไหนวะเราหาที่ safe zone ไม่เอาเกิดตรงหน้านะ เกิดตรงไหนวะ ข้างบนปลอดภัยไปข้างบนดีกว่า เอาเอาเอากูจะลงเอาเอาเอาจะไปข้างบน อะไรวะเนี่ย โอ้เบรกไม่อยู่พอดีคนมันแรงเกิน ค่อยๆขึ้นนะ ค่อยๆขึ้นนะ ค่อยๆขึ้น ข้างบนมีอะไรอ่ะว้ายมีผีไง อุ้ยไอ้ฉันยังไม่ตายเหรอเนี่ย โอ้ฉันยังไม่ตาย ยังไม่ตายยังไม่ตายโหเมื่อกี้ตกใจนึกว่าตายแล้ว โอ้ข้างนี้ตรงนี้ก็มีข้างล่างน่าจะปลอดภัยว้ายไม่ปลอดภัยแล้วมีนกพิราบสวยกิ๊ก อะไรคือสแวักแก๊กวะ กลับมาแล้ว เอ้า อะไรมัน โอเค โอเคกลับมาตั้งสติโอ้ โห เมื่อกี้อะไรวะอ๋อคนโอเคถ้าเราลงอันนี้ลงเหรออันนี้ลงเหรอลงไงอะ ลงไงอะลง เสียงน่ากลัวจังครับ กล้วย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  banana banana โดน banana เล่นแล้ว อุ้ยเราเกิดไหนเนี่ยอุ้ยมีมูดไม่ไม่รู้ไม่รู้รู้รู้เราเราคาเข้าไปได้ปะคาไม่ได้วะอะไรวะ โถอุ้ยถ้าเรา โอเคไม่มีอะไรหรอก อุ้ยตรงนี้คือที่ไหนอ่ะ อุ้ยเจ๋งว่ะมันมีความเป็นกำแพงแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันคืออะไรวะแบบกำแพงรู เชื่อโคตรเจ๋งเลย โอ้เสียงดังมากพี่ใจเย็นครับกดอะไรใครครับ นี่เสียงมันเสียงอะไรวะนี่เสียงตัวอะไรอ่ะ รู้แล้วโอเครู้แล้วโอเครู้แล้วรู้แล้วเว้ย อุ้ยสไลด์สไลด์สไลด์อีกโอ้สไลด์สไลด์เอาอีกแล้วเอ้ย ตรงนี้คือที่ไหนวะ ว้ายสวยว่ะว้าเออตกเออ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่ โอเคไม่เห็นเราไปกันคนละทาง เราไปกันคนละทาง ทางไหนวะต้องออกทางไหนเนี่ยอยู่ไหนครับเนี่ยอะไรวะเนี่ยเดินมาไหนเนี่ย ช่วยด้วยใครก็ได้ ใครก็ได้ช่วยผมด้วย รู้สึกมันใกล้มากผมว่าทางนี้ปลอดภัยวิว วิว วิทางนี้นี่นี่วิ วิเสียงอะไรอ่ะ ขึ้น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 เดี๋ยวนะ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 ขึ้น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  ขึ้นแล้ว ขึ้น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 ก็ได้ขึ้นก็ได้ขึ้นก็ได้ขึ้นก็ได้ โอ้โหรอดได้ไงวะว้ายเอเลี่ยนมา วิว วิวโอ้ย ยังรอดได้ไงเนี่ยทำบุญด้วยอะไรครับเนี่ย หัวใจเกือบวาย ปลอดภัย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 โอ้สว่างจ้าเลยว้ายไม่ปลอดภัยแล้วไม่ปลอดภัยแล้ว วิ่ ตัวอะไรวะนะว้ายหมีฟ้าหมีฟ้าว้ายนี่ก็นกพิราบอะไรวะเนี่ยว้ายหมีเสือปะนกพิราบ ไม่หนีมันต้องหนีหมีปะนกพิราบ <laughs> ลงน้ำดีกว่าเผื่อปลอดภัย จริงหรือเปล่าเขาบอกน้ำนิ่งไม่ปลอดภัยนะครับ มิววิทางนี้ทางไหนอ่ะ เคยมายังวะ ไม่เสียงเหมือนใกล้จังอ่ะอุ้ย โอ้โหเสียงใคร เสียงอะไรอ่ะอะไร jetpack jetpack อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทางไหนดีทางไหนดีขวาซ้ายดีทางนี้แหละปลอดภัยจริงเปล่า เฮ้ยห้าสี่สามสองหนึ่ง อ้า ที่ เย่ อันนี้คือรอดปะ <laughs> อย่างนี้อย่าเรียกรอดเลย เอาอ๋อกระโดดหาย หรือต้องแอะหรือต้องแวะอะไรวะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ขอเอ้ยเอ้ยมันห้าสี่สามเออใช่ว่ะอะไรวะไม่ได้ปิดเกมสักที อุ้ยได้ยังได้ยังกระโดดไปไหนอะ เบอร์คือ โอเคทุกคนก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดกด subscribe กดแชร์กันด้วยนะคะพูดเลยว่าเดี๋ยวลิ้นพันหมดแล้ว ไปแล้วบ๊ายบาย